อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเนื่องในวันพ่อแห่งชาตินะคะพาไปเปิดชีวิตของอดีตพนักงานห้องแลบท่านหนึ่งนะคะตัดสินใจหันหลังให้กับงานประจำนะคะแล้วก็มาเปิดศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อด้วยการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต มาแล้วค่ะบนเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นที่ตั้งของศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อ
แปลง
บ้านโคกสนั่นอยู่ในพื้นที่หมู่ที่แปด
พืชแปลกๆหลายอย่าง นะครับอย่างเช่นไม่แน่ใจว่ามันแก่ไหมเนาะ
ตำบลวัดตายมอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
เนี่ย อ่า แต่เวลาแก่จัด
จุดเด่นของศูนย์แห่งนี้นะคะก็คือเปิดเป็นพื้นที่เกษตรแบบผสมผสานค่ะ
จะกินได้นี้ เนี่ย อ่า อยากไปกินพี่ก็ความดกก็ประมาณอันนี้เป็นพันธุ์ครับต้นตรงนั้น
ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีทุกวันเลยนะคะ
ต้นแม่พันธุ์ อ่า โตแล้วแต่ของปอซื้อเป็นเป็นฝรั่งที่ทำนิดหนึ่ง
อีกทั้งยังเป็นต้นแบบโครงการเกษตรแก้จนบนพื้นที่เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยและวัยเกษียณค่ะ
ส่วนนี้จะเป็นมะนาวยักษ์ ลูกใหญ่ส้มโอ ครับอันนั้นยังเล็ก เนาะ
เราไปเจอคุณธนกรฉิมหลีนะคะอายุ
อ่าอันนี้ยังเล็กอยู่ ไว้นะครับนี่ลูก อ่า
สี่สิบเจ็ด ปีค่ะคนนี้เป็นประธานศูนย์เรียนรู้ตามรอยพ่อเล่าให้ฟังนะคะว่า
อันนี้เป็น วันพิษ อ่าเป็นกระทิงเคย เน่า
เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
อ่านี่คือเน่าแล้วเป็นเชื้อราแค่
นะคะก็คือเมื่อปี หกสิบที่ผ่านมาเนี่ย
ประมาณ อาทิตย์หนึ่งสองครั้ง
ลาออกจากงานประจำที่ทำอยู่ที่กรุงเทพเพื่อหันมาทำการเกษตรนะคะ
ครับ ดีอยู่ เสถียรดีส่วนนี้เป็นฝรั่งด่าง เป็นฝรั่งด่าง
โดยนำความรู้ที่เคยไปดูงานที่ศูนย์เรียนรู้เฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าที่นวนครจังหวัดปทุมธานีมาเป็นแบบอย่างในการทำ
อ่าใบด่าง ลูกด่าง ตอนนี้ กล้วย ส้มเขียวหวาน
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะปีถัดมาก็เริ่มเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้
ก็ อันนี้ส้มก็เก็บไปทานนะครับเก็บตอนช่วง
ของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรของอำเภอบางกระทุ่มเปิดให้มาชมแล้วก็อบรมให้กับผู้ที่สนใจฟรีอีกด้วยค่ะ กระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม ปีต่อมานะคะก็ได้เป็นตัวแทนของอำเภอบางกระทุ่มเข้าประกวดศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ในการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและได้รับรางวัลมาครองสำเร็จด้วยนะคะซึ่งนายธนากรนะคะก็ได้ใช้พื้นที่ทั้งหมดอย่างคุ้มค่าด้วยการปลูกต้นไม้ยืนต้นปลูกพืชผักผลไม้หลายชนิดเลยนะคะสามารถเก็บเอาไว้รับประทานแล้วก็นำไปขายสร้างรายได้ต่อได้ด้วยค่ะ ส่วนข้อดีของการทำการเกษตรแบบผสมผสานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นนะคะคุณธนากรนี่ก็บอกว่าถ้าคนที่ไม่มีหนี้สินนะคะก็สามารถอยู่ได้อย่างสบายไม่ต้องเสียเงินจ่ายค่ากับข้าวเพราะว่ามีกินในสวนค่ะและหากอยากกินสิ่งที่ไม่มีในสวนก็นำผลผลิตไปขายก็ได้เมื่อได้เงินมาก็นำไปซื้อของที่ตัวเองอยากกินโดยไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินไปซื้อมาหากินได้เลยนะคะส่วนการลงทุนเนี่ยก็ใช้เงินไม่มากนั่นเองค่ะ เห็นแบบนี้แล้วผู้ที่สนใจนะคะอยากจะศึกษาเรียนรู้แล้วก็ต้องการคำแนะนำการทำการเกษตรแบบผสมผสานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคุณธนากรบอกว่ายินดีถ่ายทอดวิชาให้เลยนะคะทีมงานของเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ของคุณธนากรให้แล้วนะคะใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะแล้วก็ไปปักหมุดที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อณที่แห่งนี้ได้เลยค่ะอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ